หล่อเนี่ย
ฝึกทำ
อันนี้หล่อจังเลยอ่ะหล่อไหม
พี่เต๋อหล่อวะ หล่อไหมหล่อไหม
พอดีคนข้างๆสวยมันเลยขับแบบ
หมายถึงตอนหมายหมายถึงฝั่งโน้น
อะไรนะ
อุ้ยทำไมข้ามไปไกลจังข้างนี้เอง
พูดอะไรเกรงใจไมค์
แรงมาก
on แล้วนะคะไปนะ
หล่อมากเลยวันเนี้ย
เขาเตือนว่าไมค์ on แล้วนะ
ใช่ไหมอ่ะ
เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเป็นไง บ้าง
My Media Production
อ่า เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ก็ดีใจมากเลย คือคือตอนแรกอะก็เราก็เหนื่อยนะครับ คือก็เพิ่งรู้ว่าการทำค่ายมันเหนื่อยมากขนาดไหนแล้วก็แต่รู้สึกดีที่ความเหนื่อยมีเขาอยู่ด้วยไงเหมือนแบบเรา
อืม ไอ้
เราเราช่วยกันคิดเราช่วยกันแชร์เราแบบคุยกัน
เออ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 
เราต้องครบแล้วเราต้องครบแล้ว
ท็อป
เออ
ครับ
เอออ่ะยัง
เออ
เธอก็พูดไปเขา
ไงใหม่ เออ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 
เราจะเป็นคู่นั้นไปเลยจริงๆ
QC มีผู้หญิงไหมอ่ะนี่
แล้วพอวันนี้ เออพอวันนี้พอเป็นวันที่แบบเหมือนแบบเออมันทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็แบบเหมือนแบบสามารถแบบเหมือนแบบออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเออเราสร้างมันขึ้นมาแล้วมันเดียก็รู้สึกว่าเออดีใจแล้วมันก็มีความหายเหนื่อย
ดีใจค่ะ เราซุ่มทำกันมาเกือบหนึ่งปีค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอโปรเจกต์มัน approve
อืม
เอ่อแคเบลเกิดขึ้นจริง ๆ มี
อืม
มีเอ่อการสร้างการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมั่นใจว่าเออเราทำงานเปิดค่ายเป็นจริงจังเลย แล้วก็
อืม
จะได้เผื่ออนาคตเราจะได้มีซีรีส์หรือสร้างหนังเรื่องเรื่องต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ต่อต่อไปในอนาคต
เรามี line up ยังไงบ้าง เปิดโปรเจกต์แรกเลย
ตอนนี้เอาโปรเจกต์นี้ก่อนเลยครับ
ตอน
ครับ
ของเราเป็นเหมือนแบบเป็น
ครับ
อุตสาหกรรมครอบครัว
เออเออเออ
ใช่ครับ
อาจจะ
เออเออ
เล็กหน่อยแต่เราเชื่อว่าเราเราฝันไกลค่ะเราฝันใหญ่ก็คือว่า
ครับ ครับ
เออ
ถ้าสมมติว่าอันนี้มัน success มันก็จะมีโปรเจกต์สองโปรเจกต์สามเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ต่อแน่นอน
ตอนนี้ก็ดูในใน part ของใหม่ก็คือใหม่ไม่ใหม่ก็คิดเอาไว้ค่อนข้างหลายเรื่องแต่ไม่ได้อยากบอกพี่เต๋อมากเพราะว่าพี่เต๋อเขาเขียนบทเขาจะเครียดอะไรอย่างเงี้ย
คือความ success ของแต่ละคนจะมีคนละเลเวลไม่เหมือนกันไงของเราต้องแบบไหนถึงเรียกว่าแบบเนี้ยแหละเป้าหมายเราเลย
ในบริษัทนี้ อืม
ความ success เหรอครับ
เป้าหมายเราแล้วใช่
ของใหม่
อืมอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ของใหม่ก่อน
อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน
ครับผมก็จิกผมด้วย
อ่าอ่าอ่า
ไม่ก่อนใหม่แค่รู้สึกว่าแค่ทุกคนยอมรับว่าเป็นค่ายที่น่าเชื่อเชื่อถือแล้วก็แบบว่าเอ่อสามารถสร้างผลงานออกมาให้แบบสร้าง
ครับ
new generation สร้างนักแสดงเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าทำได้แบบนั้นแล้วเป็นค่ายที่ทุกคนอยากอยู่ค่ายที่ทุกคนอยากร่วมงานด้วย
อืม
อันนั้นคือแบบติ๊กถูกค่ะ
อืม
อืมอ่ะพี่เต๋อ
อ่ะแล้วเต๋อล่ะคะ
ผมคือผมรู้สึกว่าจริงๆตั้งแต่เด็กแล้ว ผมอยากจะพอเรียนฟิล์มเนี่ย ผมอยากจะมีงานสักชิ้นหนึ่งที่ที่ทุกคนเห็นแล้วทุกคนจำได้แล้วทุกคนแบบเหมือนแบบชอบมัน
อืม
แล้วก็พอเรามาทำค่ายผมก็ยังความฝันนั้นผมก็รวมกันเลยเป็นอันเดียวกัน ก็คือว่าค่ายเนี้ยผมอยากจะผลิตงานแบบ อย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่แบบเหมือนทุกคนเห็นแล้วทุกคนบอกโอ้โหชื่นชอบ ทุกคนแบบหลงรัก แล้วมันก็สามารถไปได้ไกลทำให้เด็กๆแบบว่าเติบโตขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะมีความสุขนะผมก็รู้สึกว่าเออเราก็มีความสุขผ่านผลงานของเรา
อืมอืม
เดี๋ยวตอนนี้โปรเจกต์ไออันแรกอะเริ่มไปถึงไหนแล้วอะคะ
ครับ แคเบลตอนนี้ก็คือบทใกล้เสร็จแล้ว
อ่า
อืม
แต่ว่าก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มถ่ายคือแต่ว่าบทจะเสร็จก่อนแน่นอน
อืม
ได้ชมได้ชม
ตอนนี้คือนักแสดง cast นี่คือคัดได้ ทุกคนแล้ว
ค่ะกำลัง
ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้ค่ะ ก็บางท่านก็มาในงานด้วย แล้วก็ได้เห็นภายในปีนี้ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างเครียดกดดันยังไงบ้างกับชิ้นแรก
ครับ โห
พอลงมาทำ
คือพอมัน green light ทุกอย่างมันเร็ว
เออ เออ
ครับ
มากเลยค่ะ
เออ
ครับ
ใช่ตอนแรกเราก็แบบเออ
เออ
เฉยๆไปก่อน
อืม
เออเออ
สักแป๊บนึง green light แล้วปึ้ง
ครับ
เออ
โอเค
ครับ
พี่
เออ
เหมือนแบบ
เขียน
โยนให้เขาเลยเหรอ
เหมือนแบบ roller coaster มากครับ
จริง
อ่า
ตอนแรกก็
ค่ะ
โอเคจะทำแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วโอเคแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสักพักก็ไฟเขียวแล้วอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ
ค่อยๆค่อยๆรอให้แบบ เหมือนรอให้ผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่ approve ว่าแบบว่าโอเค มีที่ on แล้วมีลูกค้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะแบบเราก็รอรอ step นั้นพอแบบว่า พอมันตุ้มเข้ามาทีเดียวก็คืออ่ะไฟลนแล้วตอนนี้
หลายคนอาจ
ที่ on ที่ว่านี่คือที่ไหนนะได้ได้ที่ไหน
อุ้ย ก่อนมาเปล่า
แรงมาก
เช็คช่องเลยอะ
หาอยู่หาอยู่
ไม่มีอ่ะไม่มี
เออ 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 ยกเลย
นี่
ถูกต้องถูกต้อง
ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วครับ
เออเออ
ความที่เป็นใหม่ด้วยและเป็นเต๋อยังหาที่เต๋อ
เออ
ต้องพูดถึงพี่ออนได้ไหมคะ
อ้าวเอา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 
เออ สักนิดนึงก็ได้ค่ะ
เข้าไปพูดเลยว่าขอเลทแม่อยู่อะ
เออ
ไม่แล้ว
กดดันนะ
แล้วใส่ชุดแม่หยัวเดินเข้าไปพูดด้วยนะ
หนูใส่
เออ
เออใช่ใส่ชุดแม่อยู่อะลากไอ
ใส่ชุดแม่หยัวเดินเข้าไปเดิน
เออ
ชุดสีน้ำเงินเข้าไปเลยที่ช่องแล้วบอกว่าขอเลทแม่อยู่อะ
เออ เออ
มันมัน ซึ่งไม่ตอบว่า
เขาบอกว่าไม่มี เขาบอกไม่มีเพราะทุกคนต้องเท่าเทียมใหม่ก็เลยโอเคเข้าใจค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่ก็ผู้ใหญ่ก็ใจดีและเมตตามากค่ะ
ครับ
ก็ได้ทั้งอ่าตัวของทางช่องเองแล้วก็ได้ตัวแอปพลิเคชันของ oneD ด้วยค่ะ
พอมาเป็นซีรีส์แรก girl love หลายคนแบบ อุ้ยทำไมถึงแบบจับ girl love ขึ้นมา
อืม
ใหม่อยากเล่นเอง ไม่มีใครจ้างใหม่เพราะไม่มีใครจ้างใหม่ใหม่ก็จะทำบทมาให้ตัวเองเล่น
อ่ะ เออเออเออ
แล้วพอคิดว่าอุ๊ยจะเล่นแล้วอ้าวแล้วคนนี้อ่ะ
อ่า
มันก็ไปไม่สุดก็เลยเราให้โอกาสเด็ก generation ใหม่ดีกว่า ให้แบบเด็ก gen ใหม่ได้เล่น
ครับ
แล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆค่ะเพราะว่าถ้าเป็นใหม่เองอะทุกคนก็จะจิ้นไหมล่ะ
อืม ก็จิ้นแต่ก็จิ้นแบบไม่สุดก็เหมือนมี
จิ้นไม่สุด
มีผมมายืนจ้องอยู่อะก็จะเป็นแบบอืม
มีคนคุมกำเนิด
ไม่ได้
เออ
ใช่
ใช่ใช่มีมีคนคุมกำเนิดใช่ใช่แต่ว่าที่จริงใจอะอยากเล่น
เออ
ครับ
เองค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนเองอะใหม่ใหม่ก็เล่นกับหญิงกับชายก็ยังเล่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนใหม่เล่นได้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีผู้ที่มาจ้างใหม่ให้เล่นเลยอะค่ะ
อืม
ก็เลยอ่ะเราให้โอกาส
cast ใหม่เลย
แต่เขาชอบอยู่แล้ว
เราให้โอกาสเด็กเลยค่ะ เราให้โอกาสเด็กดีกว่า
เห็นว่าน้องที่นำมาแสดงค่ะก็ต้องหมายถึงว่าคัดคู่กว่าจะแบบกว่าจะลงตัวก็คือใช้เวลานานเหมือนกันถูกไหมคะ
cast มา
โหนานมากครับ นานอยู่ครับ
ใหม่นอนร้องไห้อะ
เครียดเลย เออ
นาน
เพราะ
ใหม่ร้องไห้แล้วก็เล็บทุกกรุ๊ปที่มี แล้วบอกพี่เต๋อว่าไม่ทำแล้ว
ครับ
อ๋อ
เขาจะเขาจะไม่ทำบอกไม่ทำไม่ทำเนี่ยแบบหลายรอบมาก
เออเออ
เพราะมันไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจ
มันเครียดค่ะ
เขามันคือจริงๆมันมันเครียดครับ เพราะว่ามันหลายอย่างมันเราควบคุมไม่ได้คือสิ่งที่เราทำได้บางทีเราเราหาคนได้เราเขียนบทเราทำอะไรได้
อืม
แต่ว่าอย่างเคมี
อืม
หรือแบบว่าความตั้งใจหรือว่าแบบเหมือน skill อะไรทุกๆอย่างของเด็ก ๆ ที่จะมาเล่นเนี่ย มันบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ แล้วก็เราก็ต้องต้องพยายามผลักดันไปพอจนถึงจุดหนึ่งก็เหนื่อย
อืม
เหนื่อยก็ต้องถอยกลับมาพักก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยค่อยกลับไปเริ่มใหม่
กลับมาพัก แต่สิ่งที่ควบคุมได้แน่นอนคือจิตใจของเราเอง
เออ
อ้าวมันจบสวยนะเนี่ย
เออ ตอนนั้นพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงตอนที่นี่ใหม่บอกว่าไม่เอาละไม่เอาไม่ทำละไม่ทำละอย่างเงี้ยให้
จะไม่ทำแล้วจะไม่ทำแล้วพับโปรเจกต์
ก็ก็ให้เวลาเขาครับ
กำลังใจยังไง
แล้วก็ค่อยๆคุยเพราะเพราะว่าจริง
อืม
ๆ ไม่ทำไม่ทำมันเป็นแค่แบบเหมือนแบบเป็นวิธีการระบายของเขาแหละแต่ว่าใจจริง ๆเขาก็ยังทำแหละ
อย่า
เออ
แต่ว่า
ทำเออ
ใจจริง ๆ ใหม่ก็ใหม่ก็นี่แหละแต่ใหม่
ใช่ครับ
อืม
ก็จะเป็น feel เหมือนงองแงนิดนึงกับ
ครับ
เออเออ
กับพี่เต๋อแค่นั้นค่ะแต่ว่าถ้าเอาจริง
เออ
ๆ แล้วก็คือ ไม่ไม่ท้ออยู่แล้ว
อืม
จนกว่าที่จะเห็นเด็กตัวเองประสบความสำเร็จ
แล้วคนที่เราตามหาที่ cast มาได้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไง
มาแล้วมาแล้ว
โดนใจถูกใจไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแต่ว่าไม่อยากจะ spoil เด็กก็คือยังไงแล้วตัวน้องๆ
อ่ะ
ทุกคนก็ยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาค่ะ
อืม
อืม
อย่าว่าแต่น้องนะคะแค่ตัวใหม่เองใหม่มีอะไรที่พัฒนาเลยดังนั้นความ
อืม
เด็กอะต่อให้ได้รับรับโปรเจกต์นี้แล้วก็ยังอยากให้น้องพัฒนาในทุกๆด้าน
ครับ อืม
ภาษา entertain ดูแล
ครับ
เอ่อ acting ร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะแบบถ้ามาทางนี้แล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจจริง ๆ ในทุกๆอย่าง ไม่เหมือนรุ่นพี่สมัยพี่เป็นดาราอุ้ย
ต้องเรียนรู้เอง
ไว้เอ้ย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าสมัยพี่เข้าวงการพี่พี่ไม่ต้อง
เดบิวต์เดบิวต์
สมัยพี่เดบิวต์อาจจะไม่ต้องร้องไม่ต้องเต้น
เออ เออ
แต่สมัยเนี้ยเด็กอะต้อง
ครับ
เครื่อง
ต้องทำให้ได้หมด
ต้องครบเครื่อง
ต้องให้ได้หมดครับ
ทุกอย่าง
อืม
สมัยพี่ต้องร้องต้องเต้นไหมคะ เมื่อ 20ปีที่แล้ว
เต๋อได้หมดนะเต๋อแต่จริงๆได้หมดนี่เดี๋ยวเขา
เออ
ผมได้หมด
จะเต้นให้ดูเลยนะตอนนี้
ผมได้หมดส่วนใหญ่เขาจะบอกให้ผมหยุดเอง ผมก็ทำไปแล้วเขาคนอื่นจะบอกให้หยุด
เออผมมาได้
อ๋อเออ อันนี้ดี
เอ็นดู
อันนี้ดี
แต่คน
เออ
ก็คือพี่ก็ทำได้หมด
ทำได้หมดแต่ว่าคนจะบอกให้หยุด
อืมอืม
อ่ะ เรื่องแรกมันแนวไงโรแมนติกอันนี้
ครับ
หรือหรืออัพหรือเป็น
เน้นอะไรเป็นหลัก
จริง ๆเป็นเป็นรักครับเป็นเป็นโรแมนติกเป็นหลักครับ
ลึกลับ ดราม่า
แล้วก็มันก็จะมีความ comedy มีความแอคชั่นด้วย แต่ว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือมันจะมีความพล็อตเรื่องเนี่ยมันจะมีความแบบเหมือนแบบ dark dark นิดนึงผสมความ
dark dark
dark dark นิดนึงเพราะเป็นเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือนจำอยู่
อือหืออืมหยิบเรื่องแรกที่จะทำก็ทำ
มัน มี
ครับ
เรื่องยากเลยนะแล้ว
ไกลตัวมาก
อืม
ก็ดูยากมันมีเรื่องรายละเอียดความละเอียดอ่อนหลายอย่าง
ครับ
ใช่อยากบอกแฟนคลับว่าใน
อืม
pilot อะค่ะแค่หนึ่งเปอร์เซ็น
อืม
อืม
อีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นอยู่ใน
ครับ
ตัวซีรีส์จริง ๆ ค่ะ
อืม
คือมันมันจะไม่ได้ดูเครียดมากขนาดนั้นครับ คือจริงๆมันจะมีความดูแบบเหมือนแบบเราก็สามารถดูลุ้นๆไปได้เรื่อยๆแต่ว่าความกดดันความแบบเป็นดราม่าอะไรก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยค่ะ
กลัวไม่แปลกไหมเรื่องแบบเผื่อมันมีดราม่าพอเราหยิบจับอะไรของข้างในขึ้นมาเล่นมันอาจจะมีเรื่องละเอียดอ่อนที่ห้ามที่แตะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม คือถ้าถ้าหลายอย่างถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่สมมติเราควบคุมไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าทางเราเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราสร้างมันจะเป็นเหมือนแบบเรือนจำหญิงในจินตนาการในแบบของทีมเขียนบทแล้วก็ในแบบที่เราอยากให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ากฎระเบียบต่างๆ
ก็
ข้อบังคับต่างๆอะไรก็จะอยู่ในนั้นก็เป็นทุกอย่างเป็นเหตุการณ์สมมุติครับ แต่ว่าก็ก็จะมีความสนุกสนานอยู่
เหมือนเราสร้างโลกของเราขึ้นมาใหม่เลยอะค่ะก็คือในในคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้เป็นคุกแบบที่บ้านเรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเอามาเปรียบกันไม่ได้
อืม อืม
อย่างเช่น
อืม
ชุด costume เสื้อสีผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
มันจะมีความ
คุกนี้อนุญาตให้ทำสีผมนะคะ แล้วก็
เป็นในจินตนาการนิดนึงครับ
แล้วก็ได้ได้
ได้ครับ
ติด glam นิดนึง
ครับ
ทีนี้เป็นแฟนกันทำงานด้วยกันทะเลาะกันบ้างไหมส่วนใหญ่ไม่น่าจะ
เชื่อไหม ไม่ถามต้องเชื่อหนูนะ
เชื่อ
เออ
อา
เชื่อเชื่อเขาหน่อย
เออเออ
เชื่อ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 อาเชื่อเชื่ออา
เชื่อเขาหน่อย
อ่ะเล่าเล่า
เชื่อ
หนูถามพี่เต๋อเมื่อคืนว่าอุ้ยวันนี้ต้องโดนถามแน่เลยว่าทำงานทะเลาะกันไหม
เล่า เออเอ
อืม
ไม่รู้เลย
เออ ซึ่ง
ไม่ทะเลาะเลย
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันครับ แต่ก็จะเป็นการแบบ ถ้าเถียงกันนะบ่อย
เถียงเถียง
เถียงเถียงกันนะเยอะ
อันนี้เรียกทะเลาะใช่ไหม
เออมันมีเส้นบางๆนะเถียงกันทะเลาะเนี่ย
อ่ะไม่ไม่ไม่แต่ความเถียงมันไม่ไปไม่ถึงจุดทะเลาะครับ
อ่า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 ใครยอม
คือถ้าเถียงแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วอันนั้นคือไปจุดทะเลาะถ้าเถียงว่าอ่ะเดี๋ยวลองคิดดูลองคิดดูอ่านี่ได้
เออเออ อ่าเออ
นี่ยังแบบ น้ำยังแบบไหลไหลนิ่งๆ
เออเออเออ
ส่วนใหญ่ใคร
คือหนูอะจะบอกสิ่งที่หนูต้องการเลย
อ่า
อ่า
แล้วพอพี่พี่เต๋อแย้งมาใช่ไหมคะใหม่ก็จะบอกว่าแต่ใหม่ชอบแบบนี้ แล้วถ้าเขายังมีแย้งมาอีกครั้งที่สองปุ๊บ
เออ
ใหม่ปล่อยให้เขาเลย
เออ
อุ้ย
ปล่อยให้เขาออกไปไกลๆเลย ออกไปเลย ปล่อยเลย
เอาส่วนใหญ่ใหม่กลาย่เป็นว่าส่วนใหญ่ใหม่เป็นคนยอมเหรอ
ไม่ใช คือใช่ค่ะ คือพี่เต๋อเนี่ยถ้าเขาครั้งเดียวปกติเขาจะรู้เรื่อง
ครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเขามีครั้งที่สองครั้งที่สามอะแปลว่าอันนี้เขาอยากได้จริง
อ่า
เราก็รู้ใจกัน
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ๆ ใจ
เออ
เขาเรียกว่าตามใจแฟนด้วยเปล่า
มันก็เข้าใจ
เขารู้ใจครับ
เออ
เอ๊ะ
คิมิโนโตะ
ทำไม
คิมิโนโตะนานแล้วเหมือนกันนะครับคิมิโนโตะนานแล้วนะ
เออ มีเด็กๆเด็กๆเออ
อ่ามีเด็กๆอ่ะเอาเด็กๆมาเลยไหมครับ
เอามาเลยไหมล่ะ เอามาเลยไหมล่ะ
เออ
ไม่แต่ตั้งตั้งแต่สัมภาษณ์มาตั้งแต่นาทีแรก มือไม่ปล่อยกันเลยนะ
ค่อยไม่ปล่อยมือเลยค่ะเออ
มือไม่ปล่อยกันเลยเนี่ย เขาหวานกันมากเลยอ่ะ
มันไม่หายหรอก
มันไม่หายหรอก
อ่ะเด็กๆมาเด็กๆมาลูก
อ่ะประกบข้าง
กลัวใครจะมาเอาลุงไป
ไป ไปโอ้โหแต่ละคนเออ
เออเออเออ
อุ้ยเราต้องให้ให้ให้น้องให้น้องให้เออมาเฉิดฉายลูกเฉิดฉาย
มามาสิ เฮ้ยต้องให้ซีนเออเด็กๆมา เออเด็กๆเฉิดฉายไป
เออเออเชิญชายเชิญชาย
อ่ะพ่อลูกอยู่
เฉิดฉายลูก
อ่ะไปไปไปนี่นี่
ข้างล่างเหรอไม่อยู่ข้างหลังเหรอ
พี่ อ่ะพี่เต๋อประกบข้างนู้นเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประกบ
สวยไหม
อ่ะ
อันนี้อายุสิบสามเองนะคะรอเล่นรอเล่น
อ่ะ นี่ อ่ะเด็กๆอ่ะแนะนำตัวได้เลยจ้า
ให้แนะนำแต่ละคนเนาะ
อ่ะอ่ะซ้อนๆแนะนำตัวได้เลยอ่ะอ่ะ
อ่ะแนะนำตัวจากฝั่งนู้นมาเลยจ้ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออาต้านะคะ
เสียงดังๆนะ ดังนะ
จากค่าย My Media ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะอาหงนะคะ จาก My Media ค่ะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะเมเบิลนะคะ จาก My Media ค่ะ
เออ
ทุกคนภูมิใจ
สวัสดีค่ะ แป้งจีค่ะ จาก My Media ค่ะ สวัสดีค่ะ คิสจีรัตน์จาก My Media ค่ะ
เออ
สวัสดีครับบาเบลจาก My Media ครับ
เออ สวัสดีครับเต๋อจากวันนี้
เออเออคุณอ่ะพี่ใหม่พี่เต๋อเห็นแววเด็ก ๆ อะไรยังไงบ้าง น้องๆเรา
ก็คัดสรรมาแล้วค่ะว่าทุกคนเอ่อคือมาอยู่ในค่ายอย่างแรกที่ใหม่ตั้งใจเลย คือเด็กทุกคนจะต้องมีโปรเจกต์แล้ววันนี้ใหม่ดีใจก็คือทุกคนได้มีโปรเจกต์เป็นของตัวเอง ด้วยก็เลยแบบ เออมีให้มีสิ่งที่ให้น้องเขาได้ทำแล้วก็เรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้น้องๆแบบ ใหม่เชื่อว่าการแสดงของน้อง ดีมากๆ
อืม
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะอนาคตพัฒนาได้อีกไกล
อนาคตไกลครับ
อนาคตไกลอนาคตไกล
มีการันตีจากพี่ใหม่
การันการันตีค่ะ การันตีว่าว่าแสดงได้แหละเนาะ
เออ
ได้ค่ะ
แสดงได้แหละ แสดงได้ acting ได้
ของพี่ใหม่พี่เต๋อเออ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่พี่ๆเขาให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบขอบคุณมาก
เราดื้อไหมเราดื้อปะ
เราดื้อป่ะ
ๆ อาจจะนิดหน่อย
แล้วพี่ใหม่ดุไหมคะ
ใครดุกว่ากันใครดุกว่ากันระหว่างเต๋อกับใหม่
พี่ใหม่อะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
แต่ว่าแต่ขอก็แม่ค่ะเขาดูเพราะว่าเขารัก
ใช่เพราะเขาเพราะเขาก็ดุผมเหมือนกันเพราะเขารัก
แต่พี่เต๋อไม่ดุอะ พี่เต๋อไม่รักไง
ไม่ผมเป็นคนแบบคุณลุงใจดีอะ
อ๋อ
ไม่คุยอะไร
ส่วนใหญ่จะโดนดุเรื่องอะไรคะ
เด็กๆอะ
อ่าน
โอ้โห
โอ้โหอะอะ
ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว
ไม่เจอแบบอะไรเล็กๆน้อยๆแบบการแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบทำยังไงให้เราแบบเอ่อดูน่ารักดูเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งที่จริงแล้วเรา
ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
เราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
พี่ใหม่คนไหนที่เล่นซีรีส์แรกของเรา
คนไหนแคร์คะ
แค่นั้น
คนไหนเบลคะ
นี่เบล
เอาเลยแคร์เบล พี่แคร์กับน้องเบลฝากซีรีส์เลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะแคร์เบลค่ะ โดยเมเบิลรับบทเป็นแคร์นะคะ
ค่ะแป้งจีรับบทเป็นเบลค่ะ ก็พวกเรารวมถึงพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในค่ายนะคะ ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ออกมามากๆค่ะใช่แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะชอบค่ะ
พอพอเป็นโปรเจกต์แรกของค่ายอะเรากดดันไหมตัวเราสองคน
กดดันค่ะ แต่ว่าหนูเอ่อเชื่อว่าทุกคนแบบทำเต็มที่แล้วพวกหนูก็ทำเต็มความสามารถแล้วก็ตั้งใจมากๆค่ะ
กดดันไหมลูก
จะบอกว่าไม่ก็ไม่ใช่ค่ะก็กดดันประมาณนึงเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าความกดดันนั้นก็เอามาทำให้หนูอะค่ะ มีแรงผลักดันแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปเรื่อยๆ
มีขอเทคนิคอะไรจากพี่ใหม่พี่เต๋อไหมเรื่องการแสดงเรื่องอะไรแบบนี้
พี่เขาให้ตลอดเลยค่ะ แบบว่า เอ้ยควรทำยังไงเวลาอยู่หน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ยอันนี้ควรคิดยังไงควร input อะไรเข้าไปเวลาแบบอยู่ในฉากในซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เขาก็จะคอยช่วยบิวแล้วก็ไม่ห่างเลยค่ะ แบบว่าจะอยู่ด้านหลังกล้องตลอดเลยค่ะ แบบให้กำลังใจแล้วก็ช่วยพวกเรา
ใช่
แล้วอยากให้ห่างบ้างไหม
ไม่เอาอย่าห่างกันเลย
เออจะได้แบบ เออ
ไม่คำถาม
ถามถามให้ถามให้
แปลก
อีกหนึ่งคนก็เห็นมีซีรีส์ด้วยใช่ไหมคะ
อุ้ย
ๆนี่คนนี้
อุ้ยมีไหม
ก็
อ๋อ ไม่ใช่
เออ
วีทีวีค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ เลค่ะจาก Queendom ค่ะ
ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
คือจริงๆน้องๆน้องๆที่เหลือเขาอยู่ในโปรเจกต์แคป
อ่า
บทบาทเขาก็เด่นกันผมเชื่อว่าอย่างเนี้ยตัวจี๊ดผมว่าน่าทุกคนน่าจะชอบ
จี๊ดจี๊ด
ก็เป็นอันนี้เป็นน้องของพี่
แคลร์
พี่แคลร์
หน้าเหมือนว่า
หน้าเหมือนกันไหมคะ
ทุกคนอยู่ในโปรเจกต์นี้หมดเลยแต่ว่าจะมีเอา
หายเองเลยนะจังหวัดเดียวกันด้วย เอออวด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 ว่าหาคนหน้าแบบเหมือนกันพี่น้อง ขอบคุณค่ะค่ะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะค่าย My Media แล้วก็โปรเจกต์แรกของพวกเราแคเบลค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
รอติดตามเร็วๆนี้นะคร
ฝากด้วยนะค
ฝากเนื้อฝา
ับฝากด้วย
ะ
กตัวด้วย
ครับ ขอบคุณมากครับ